มีเกณฑ์ที่จะขยับขยายค่ะ ขยับขยายธุรกิจของตัวเอง ขยับขยายกระเป๋าสตางค์ของตัวเองก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
สวัสดีครับ โหราวิวัฒน์ อาจารย์จมื่นครับ
อาจารย์เบญจาค่ะ
การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมเดือนพฤษภาคมของชาวราศีกุมภ์ครับ
ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานโหราวิวัฒน์ของเรานะคะ ชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้ แคปชั่นคือ
เงินก็มา
โชคก็มีค่ะ
โชคก็มี ชาวราศีกุมภ์นะครับ คือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมครับ หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านสถิตในราศีกุมภ์ ท่านคือชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ
สำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ เงินก็มาโชคก็มี ก็ชัดเจนมากค่ะในเดือนพฤษภาคม ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้เจรจาเงิน
อืม
ที่เป็นเงินก้อนใหญ่ ประสบความสำเร็จกับเงินก้อนใหญ่ ทำไมถึงบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จกับเงินก้อนใหญ่ หรือได้เจรจาเงินก้อนใหญ่ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ชาวราศีกุมดาวพฤหัสบดีเข้าในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายค่ะ
อืม
ขยับขยายธุรกิจของตัวเอง ขยับขยายกระเป๋าสตางค์ของตัวเองก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่ากระเป๋าสตางค์เนี่ยจะขยายได้ก็ต่อเมื่อคุณวางแผนธุรกิจไว้เป็นอย่างดี วางแผนความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณเป็นอย่างดี ต
อื้ม
องมีแบบและมีแผนอย่างชัดเจนค่ะ สำหรับชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมนี้ สังคมจะเข้ามาหาด้วยนะคะ เพราะว่าดาวเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานของชาวราศีกุมเนี่ยโดดเด่นมาก จะมีคนมากหน้าหลายตาค่ะ เข้ามาหาชาวราศีกุม เป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีกุมเนี่ยได้เปิดตัวมากขึ้นด้วย สำหรับชาวราศีกุมที่ทำงานในสายอาชีพที่เป็นครูอาจารย์ หมอดูที่ปรึกษาคนให้คำแนะนำและให้คำปรึกษานะคะ การที่ดาวพฤหัสบดีเข้ามาในเรือนการเงินของคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีคำแนะนำมีความรู้มีวิชาที่เป็นในเชิงของการให้คำปรึกษาแล้วเขาสามารถไปต่อยอดได้ ก็จะเป็นผลดีกับคุณในเรื่องของรายได้ค่ะ ส่วนชาวราศีกุมที่ทำงานเป็นธุรกิจฟรีแลนซ์ก็จะเป็นการขยับขยายเหมือนกัน แต่จะเป็นการขยับขยายเพิ่มช่องทาง อย่างที่แอนบอกไปค่ะว่าชาวราศีกุมเนี่ยจะต้องมีลู่ทาง
อืม
จะต้องมีลู่ทางมีแบบมีแผน เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมอันนี้เดือนห้าแล้วเนาะ
ครับ
เดือนห้าเดือนพฤษภาคมแล้ว ชาวราศีกุมจะต้องดูลู่ทางของตัวเองไว้เลยนะคะ ว่าตัวเองจะเติบโตไปได้ยังไง แต่ถ้าราศีกุมนะตอนนี้แบบ ห่อเหี่ยว ไม่ไม่มีแรงไม่มีกำลังก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะว่าอย่างหนึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้ ถ้าเกิดคุณพึ่งพาตัวเองไม่ได้มีอีกช่องทางหนึ่งค่ะ คือพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าดาวเกตนะคะ เข้าไปในเรือนการเงิน ชาวราศีกุมภ์ ถ้าอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือถ้าเป็นสายมูในเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุน ได้ผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนเกื้อกูล หรือในทางความเชื่อก็จะบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้กับชาวราศีกุมด้วยค่ะ
ครับ ถ้ามองถ้ามองในมุมโชคลาภนะฮะก็จะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ผู้หลักผู้ใหญ่มาเกื้อกูลในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ โอเค คราวนี้ก็มาในเรื่องของเรื่องที่ต้องระวังนะครับเรื่องที่ต้องระวังของชาวราศีกุมมีอยู่
ที่ต้องระวัง
สองสาม เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ
อืม
การเจรจาการสื่อสาร
อืม
มีโอกาสที่จะ สื่อสารแล้วผิดพลาดสื่อสารแล้วความหมายมันผิดเพี้ยนเอาเอาถ้าพูดบ้านๆกับบ้านทุบดินในปากพาซวยนะครับชาวราศีกุมต้องระวังนะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรก
อืม อืม
เจรจาอะไรไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ความหมายมันถูกแปลงผิด ไปเบี้ยวไปเบี้ยวมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
วิธีแก้ก็คือชาวราศีกุมครึ่งเดือนแรก เจรจาหรือสื่อสารอะไรก็ตามหนึ่งต้องมีหลักฐาน
ผ่านเอกสาร
คุยเสร็จอ่าคุยเสร็จมี เอ็ม โอ ยู มีหนังสือพิมพ์ไลน์อะไรก็ว่าไป
มีบันทึกการประชุมมีการส่งไลน์ไว้เป็นหลักฐานแบบนี้เนาะ
ถูก ต้องครับ อืม สอง อย่าใช้นกพิราบ นะครับอย่างสมัยก่อนใช่ไหมส่งสารคุยกันทีพี่จะพี่จะคุยกับน้องแอนต้องผูกขานกพิราบบินไป
อืม
ชาวราศีกุมสมมุติผมเป็นชาวราศีกุมน้องแอนเป็นเพื่อนหรือเป็นเจ้านาย จะสื่อสารกับเจ้านายอย่าผ่านคนกลาง
อืม
ดิวเองโดยตรงนะครับความคลาดเคลื่อนจะน้อยลงนะครับในครึ่งเดือนแรกระวังเรื่องนี้เรื่องแรกนะครับ
อืม
เรื่องที่สอง สังคมเป็นพิษ
อืม
อย่างที่น้องแอนบอกว่าคนจะเข้ามาหามากหน้าหลายตาคนที่เข้ามา
ใช่
มีทั้งมาเกื้อกูลมาผลักดันและมาแสวงผลประโยชน์กับเรานะครับเน้นว่า ส่วนหนึ่งมาแสวงหาผลประโยชน์กับเรา
หรือว่ามากหน้าคือมีหลายหน้า หน้ากากหลายอัน
สับปะรด อ๋อสับปะรด
<laughs> หลายตาคือตาเป็นสับปะรด จับผิดกูเหลือเกินอย่างเงี้ย <laughs>
มั้งอะไรอย่างเงี้ย มีส่วนนะครับคนที่เข้ามาที่ต้องกลัวและต้องระวังก็คืออย่างที่บอกครับอย่างแรกมาหวังผลประโยชน์กับเรา
อืม
แต่ถ้าหวังผลประโยชน์กับเราแล้วเราได้ประโยชน์กับเขาด้วย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไม่มีปัญหา
ใช่
แต่ถ้ามาจะเอาฝ่ายเดียว ก็เลี่ยงๆไปชิ่งๆไปกับอีกอย่างหนึ่งก็คือมาจับผิด มาจับผิด
อืม
มาดูว่าเราทำอะไรแล้วคอยก๊อปปี้นู่นนี่นั่น นี่ชาวราศีกุมต้องระวังนะครับ เพราะชาวราศีกุมช่วงปลายปลายเดือนพฤษภาเนี่ย
อืม
มีเกณฑ์ถูกก๊อปปี้ มีเกณฑ์ถูกขโมยผลงานนะครับ ก็ก็ระวังเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องสุดท้าย เรื่องเกี่ยวกับชู้สาว
คุณพระ
มือที่สาม สิ่งนี้ชาวราศีกุมต้องระวังนะครับ ชาวราศีกุมที่เป็นโสด เน้นนะครับว่าเป็นโสด มีโอกาสที่จะไปตกล่องป่องชิ้น หรือไปมีซัมติงหรือว่าสัมพันธ์อะไรกับคนที่มีเจ้าของ
อืม
ส่วนชาวราศีกุมที่มีครอบครัว มีโอกาสที่จะมีบุคคลภายนอกหรือมือที่สามเข้ามาพยายามที่จะแทรกซึมภายในครอบครัวของเรานะครับ เพราะฉะนั้นการสื่อสารการพูดคุยการเจรจากันภายในครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญ
อืม อืม
การไว้ใจกัน การเชื่อใจกันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
นะครับ มันไม่ได้รุนแรงนะ แต่ถ้ามันเกิดแล้ว มันแรง <laughs> มันแรงและยาวนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ก็เราได้บอกจุดเด่นในเดือนพฤษภาคมให้กับชาวราศีกุมแล้วนะคะแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมคะเงินก็มาโชคก็มีก็ขอให้ชาวราศีกุมเนี่ยเงินมาแล้วรับไว้ได้ทันโชคมีก็คือเห็นเลยว่าอันเนี้ยคือโชคของเราจะได้เลือกได้ถูกนะคะก็ขอให้ชาวราศีกุมเงินไหลมาโชคก็มีตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ก็ขอให้ชาวราศีกุมนะครับ เงินทองไหลมาเทมา เดินทางไปที่ไหน หรือว่าใครมาหาก็ตาม ขอให้มาสนับสนุนมาเกื้อกูล ให้ชาวราศีกุมนั้นประสบความสำเร็จในทุกด้านครับ
สำหรับชาวราศีกุมและทุกๆราศีนะคะที่สนใจตรวจดวงชะตาส่วนตัวกับทีมงานโหราวิวัฒน์แบบเจาะลึกก็สามารถติดต่อแอดมินตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ขอฝากทุกๆท่านนะครับ ติดตามผลงานของเรานะครับ ด้วยการชมคลิปเดือนมิถุนายนของเราด้วยนะครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานโหราวิวัฒน์เราด้วยนะคะพบกันในเดือนหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ